สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ทางสวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราก็มีความรู้ใหม่ๆที่จะมาบอกต่อกันค่ะ เนื่องจากว่ามีลูกค้านะคะโทรมาถามทางสวนเรื่องของการใช้น้ำตาลทางด่วน หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าน้ำตาลทางด่วนคืออะไร น้ำตาลทางด่วนก็คือกลูโคสค่ะ ซึ่งหาซื้อได้นะคะตามร้านขายยาทั่วไปมีขายค่ะ ราคาก็ไม่แพง ทางสวนได้ทดลองนำมาใช้นะคะ เพราะเราได้ข้อมูลมาจากที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรี หลายท่านอาจจะอยากทราบว่าน้ำตาลทางด่วนมีประโยชน์ต่อพืชอย่างไรนะคะ น้ำตาลทางด่วนเนี่ยนิยมฉีดพ่นให้กับไม้ผลในช่วงที่ประสบปัญหาสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย เช่น สภาวะแล้งรุนแรงหรือหลังจากที่น้ำท่วมเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้ระบบรากทำงานได้ไม่ปกติ เมื่อพืชดูดซึมผ่านทางใบ ก็จะช่วยให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำ น้ำตาลกลูโคส ซึ่งเป็นแหล่งให้พลังงานที่สิ่งมีชีวิตนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยตรง ทางสวนเรานะคะก็ได้ลองฉีดกับต้นมะยงชิดมะปรางหวาน แล้วก็ดอกไม้พืชผักสวนครัวก็ได้ผลดีค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าน้ำตาลทางด่วนเนี่ยช่วยพืชได้อย่างไร ก็คือการใช้น้ำตาลทางด่วนหรือกลูโคสเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวค่ะ คิดว่านะคะถ้าไปฉีดพ่นที่ใบพืช พืชก็จะสามารถเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องรอกระบวนการสังเคราะห์แสง ถ้าจะนำมาใช้ก็ลองใช้น้อยๆก่อนนะคะ ในกรณีที่ไม่มีน้ำตาลนี้เราก็จะใช้น้ำตาลอื่นๆแทนได้ค่ะ แต่ว่าจะมีโมเลกุลใหญ่กว่า ดูดซึมได้ช้าไม่เท่ากับกลูโคสนะคะ ก็คือให้ใช้น้ำตาลทราย 1 กิโลผสมกับน้ำ 5 ลิตร ไปฉีดพ่นที่ใบดูก็ได้ค่ะ ในการทำงานของน้ำตาลกลูโคสนะคะ เพราะใบของต้นไม้เนี่ยจะมีปากใบ คิดว่าถ้าเราป้อนอาหารเข้าใกล้ หรือไปใกล้โรงครัวที่สุด หรือส่งไปสู่หน้าประตูโรงครัวก็จะเป็นการทำให้พืชเนี่ยได้รับธาตุอาหารได้เร็วขึ้น เร็วกว่าที่จะต้องส่งไปยังรากแล้วออกไปหาอาหาร แล้วก็ค่อยลำเลียงเดินผ่านขึ้นไปลำต้นสู่ใบอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะใช้น้ำตาลทางด่วนนะคะ ผสมกับน้ำหมัก หรือฮอร์โมนชีวภาพที่เราผลิตขึ้นมาค่ะ ซึ่งวันหลังเราจะมาบอกต่อสูตรกันนะคะ และที่สำคัญก็คือต้องเพิ่มสารจับใบลงไปด้วยค่ะ ที่บ้านแม่ก็จะใช้พวกน้ำยาล้างจานนะคะ แทนยาจับใบ แม่บอกว่าใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าในการใช้น้ำตาลทางด่วนอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอต่อพืชนะคะ การฉีดพ่นทางใบเป็นการเสริมเท่านั้นเอง ยังไงเราก็ต้องให้อาหารเขาทางอื่นๆร่วมด้วยนะคะ มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับมะยงชิดมาฝากกันนะคะ ไม้ผลทุกชนิดเนี่ยเมื่อบำรุงต้นให้สมบูรณ์ ก่อนออกดอกก็จะต้องงดน้ำนะคะ หลังออกดอกติดผลแล้ว จึงจะให้น้ำอีกครั้ง ดอกร่วงเนี่ยเกิดจากสารอาหารที่สะสมไว้ไม่เพียงพอ ก็คือเราใส่ปุ๋ยน้อยไปค่ะ หรือการให้น้ำเกิดการแตกยอดอ่อน ธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยจะเคลื่อนสารอาหารเลี้ยงยอดอ่อน หรือธาตุอาหารที่ให้ไม่สมดุลและเพียงพอ เช่น ใส่ปุ๋ยตัวกลางสูง ฟอสฟอรัสมากเกินไป จะทำให้ขาดธาตุสังกะสีนะคะ ซึ่งเป็นธาตุที่พืชนำไปใช้ร่วมกับธาตุไนโตรเจน ในการสร้างฮอร์โมนออกซิน ทำให้ขั้วดอกและผลเนี่ยเหนียวไม่หลุดร่วงง่าย วิธีแก้นะคะ ให้ใช้น้ำตาลทางด่วนฉีดพ่นที่ใบ 2-3 ครั้ง ห่างกัน 7-10 วันค่ะ เมื่อผลหยุดร่วง ให้ใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยชีวภาพเพิ่มเติมที่โคนต้นนะคะ เมื่อฉีดน้ำตาลทางด่วนให้กับพืชแล้วนะคะ พืชก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกในประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากฉีดพ่นที่ทรงพุ่มแล้ว นอกจากเราจะใช้น้ำตาลทางด่วนกับพืชแล้วนะคะ คนเราก็ต้องการน้ำตาลทางด่วนนะคะ ในเวลาที่อ่อนเพลียเหนื่อยล้า ยิ่งเป็นชาวสวนด้วยแล้ว ลองมาทานน้ำตาลทางด่วนผสมกับเครื่องดื่มเย็นๆดูนะคะ อันนี้เราผสมกับแฟนต้าน้ำเขียวค่ะ ได้รสชาติที่อร่อยทีเดียวนะคะ เมื่อร่างกายคนเรานะคะ ได้รับกลูโคสหรือน้ำตาลทางด่วนนี้แล้วก็จะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังงาน ซึ่งจะนำไปใช้ได้ในทันที เวลาที่เหนื่อยจากสวนมาก็ลองทานดูนะคะ แม่ก็ทานค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ ค่ะ อะไรคะ
น้ำที่ผสมกลูโคสค่ะ
น้ำตาลทางด่วนน่ะเหรอ
ค่ะ
อ๋อ อร่อยเนี่ย เคยกิน อืม ชื่นใจ
หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลยเนาะ ชื่นใจ
และส่วนต้นนี้นะคะ เป็นมะยงชิดที่มีสภาพทรุดโทรมมากๆ แต่ว่าเราได้ลองใช้น้ำยาจับใบฉีดผสมกับน้ำตาลทางด่วน ระยะเวลาต่อมาดูสิคะ ใบที่มาใหม่ เขียวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สภาพต้นที่เคยโทรมเหมือนเดิมก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ลองไปใช้ดูนะคะ ใช้ได้กับพืชผลทุกชนิดค่ะ แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังไม่ใช้เยอะเกินไปนะคะ ต้องเว้นระยะด้วย ถ้าสงสัยข้อมูลว่าจริงไหม มีผลกับพืชอย่างไร ลองค้นหาข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ต มีข้อมูลมากมายให้ท่านได้ศึกษานะคะ เพื่อต้นไม้ของเราจะได้เติบโตสมบูรณ์ดี สมกับที่เรารอคอย และนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของน้ำตาลทางด่วนที่เราได้ลองนำมาใช้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ฟอกกี้ฉีดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องฉีดพ่นนะคะ ก็คือให้ลองใช้ของที่มันประหยัดไม่เปลืองนะคะ ทำทุกอย่างด้วยความพอเพียง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ